ทำไมคุณถึงทำ Droprich ปีหนึ่งแล้วคุณไม่รวยเพราะว่าอะไร ยิ่งนักธุรกิจหรือนักธุรกิจอย่างผมเนี่ย ไม่มีใครมาการันตีรายได้เลยว่าเขาจะจ่ายผมเท่านี้เท่านี้ รายได้มาจากทักษะหรือความสามารถล้วนๆเลยเพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำทุกๆคน อยากได้แต่ไม่เรียน <laughs> เรื่องปกตินะมีคนแบบนี้เยอะนะ แต่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าถ้าเราทำธุรกิจ รายได้เรามาจากทักษะนะ แยกให้ออกนะ แต่อย่ามาใช้คำว่าทำแล้วไม่ได้ตังค์ อันนั้นเนี่ย ต้องไปทำงานประจำได้ตังค์แน่ๆได้ตังค์ชัวร์ๆเพราะโอเคไปรับจ้างได้ตังค์แน่ๆไม่จ่ายไม่ได้เพราะว่ามันตกลงกันแล้วนะเพราะว่าทำแล้วต้องได้ตังค์ แต่ใน Droprich เนี่ยเนี่ย คุณจะมาใช้ทำแล้วได้ตังค์ก็ไม่ได้ คุณทำปีหนึ่งคุณอาจจะไม่ได้ตังค์เลยสักบาทก็ได้ คุณทำไปปีหนึ่ง คุณอาจจะไม่รวยเลยก็ได้ เพราะว่าอะไร ทำไมคุณถึงทำปีหนึ่งแล้วคุณถึงไม่รวยเพราะว่าอะไร บางคนทำมาหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนยังไม่มีอะไรบางคนหนึ่งปีก็ยังไม่มีอะไรเพราะว่าอะไร ก็เพราะว่าทักษะคุณไม่ได้เพิ่มไง ความรู้คุณไม่ได้เพิ่มไง คือคือคุณอยู่อย่างเดียว นะคุณอยู่อย่างเดียว แต่ทักษะคุณไม่ได้เพิ่ม โอเคทักษะไม่ได้เพิ่มความรู้ไม่ได้เพิ่ม ยกตัวอย่างเช่นมันจะมีประเภทที่แบบคนที่แบบเน้นเรียน มันจะมีพวกสายเรียน นะ เรียนแต่ไม่ทำ คิดแล้วก็ไม่ทำมันจะมีพวกคิดแล้วก็ไม่ทำเรียนแล้วก็ไม่ทำซึ่งผลลัพธ์มันเกิดจากการกระทำไม่ใช่ความคิดไม่ใช่คำพูด ถ้าคุณมัวแต่คิดมัวแต่พูดแล้วก็ไม่ทำ มันก็จะไม่มีผลลัพธ์ ทักษะจะเกิดจากอะไร ทักษะจะเกิดจากการที่เราลงมือทำถ้าเราไม่ทำเราก็ไม่รู้ นะ พอเราไม่รู้เราก็ทำไม่ได้ โอเคเพราะฉะนั้นทักษะที่แท้จริงการเรียนรู้ที่แท้จริงคือการลงมือทำระหว่างการเรียนรู้หลายคนก็ไม่อยากทำไม่อยากเรียนรู้ อยากมีแต่ รายได้อยากมีแต่ยอดอยากมีแต่เงิน อยากได้อย่างเดียวไม่เรียนรู้ไม่ทำความเข้าใจ นะสักแต่จะทำ มันก็เลยทำไม่ได้มันก็เลยยาก